อาจารย์จิ๊บคิดเตี้ยแถมห้าสิบบาทตานมหาพ่อคำไม่เขียว นายบุญลือจามันแถมห้าสิบบาท นางสาวสิริพัฒสอนกิติตานไวนาแถมห้าสิบบาทนางสาวชนฤดีเด็กชายเปรม นัทกิติตานไวนาแถมห้าสิบบาท นายชยุทธ ทับจันทร์ตานไวนาหนึ่งร้อยบาทเด็ก นางสาวหาไทยกาดหาไทยการ ทับจันทร์ตานวนาหนึ่งร้อยบาท นายชัยรัตน์ ทับจันทร์ตานวนาแถมหนึ่งร้อยบาท นายศรีวงศ์ใจมโนตานวนาสี่สิบบาทเด็กหญิงชวลักษณ์ใจมโนตานวนาแถมสองบาทแม่แสงจากพร้อม ตานวนาพร้อมด้วยครอบครัวแถมหนึ่งเออสาวบาทนายไมตรีธนาคำตานไปหาตานไปนาพร้อมด้วยครอบครัวหนึ่ง